สวยเดิมนะครับ นี่ลองดึงดูได้นะครับ การันตีเลยครับ ดึงดูได้สวยๆครับ ดึงได้ดูได้นะครับ อยากดูมุมไหนดูได้ทุกมุมนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมใช้เองด้วยนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมซื้อใช้เองนะครับ ก็ประหยัดดี อยากให้ลองครับ ดูแลง่ายๆครับ ไม่จุกจิกด้วย ค่าบำรุงรักษาก็เบาๆครับ แถมประหยัดนะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่าครับ ไปครับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ สวยๆแล้วนะครับ สภาพปีใหม่ไม่น้อย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ แต่งหล่อๆสวยๆออกจากร้านของเราไปเลยนะครับ Nissan Almera คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อคันนี้ไปนี่คุ้มมากนะครับ ส่งก็เบาๆนะครับ ค่าบำรุงรักษาก็ไม่สูงนะครับ เหมาะกับวิถีชีวิตของเราในปัจจุบันอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สำหรับ Almera คันนี้นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมซื้อใช้เองด้วยนะครับ ครับสภาพสวยๆรอบคันครับสวยมาก ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับสิบห้า ปลายปีนะครับ จดสิบหกด้วย เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายนอกของรถคันนี้ก็มีนะครับ ด้านหน้าของเขาเลยนะครับ ไฟคู่หน้าของเขาก็จะเป็นแบบโคม multi-reflector นะครับ มีไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับ พร้อม Daytime Running นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับและอีกอย่างนะครับก็เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สเกิร์ตชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดใหญ่จัดเต็มมากรอบๆคันนะครับนี่และด้านข้างนะครับ นี่เลยครับโอ้โหหล่อๆแม็กขอบสิบห้านะครับ พร้อมยางใหม่นะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ อันนี้ครับขอบสิบห้านะครับ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ นี่ครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บอกแล้วว่าถอยรถที่นี่นะครับ มาออกรถที่นี่นะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่กันไปเลยนะครับ ซื้อไปก็ไม่ต้องไปดูแลรักษาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทางร้านของเรามีบริการนะครับ แล้วก็ดูบริการรับประกันดูแลหลังการขายให้สามเดือนเต็มๆนะครับหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับไฟเลี้ยวไม่ได้อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับจะอยู่ที่แก้มซ้ายขวานะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมพร้อมกันรอยโครเมียมนะครับกันสาดประตูสี่บานนะครับ นี่ครับด้านท้ายก็สวยๆครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ parking มาให้สามจุดนะครับ เซ็นเซอร์ parking สามจุด สำหรับรุ่น วี แอล นะครับกุญแจของเขาจะเป็นแบบ Smart Keyless ครับ เวลาเราปลดล็อกประตูเราก็สามารถใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ปลดล็อกเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ นี่ รอบคันสวยๆระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รุ่นนี้สามารถพับกระจกมองข้างได้นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะครับเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะผ้า สภาพก็สวยๆนะครับเบาะสภาพก็ยังสวยสะอาดสะอาดเลย ด้านหลังนะครับ สภาพภายในสวยสะอาดนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับรอยขีดข่วนก็น้อยนะครับ ให้ดูภายในสภาพภายในสวยๆนะครับ พลาสติกตรงนี้ยังไม่แกะเลยครับ ตัวม่านบังแดดด้านหน้านะครับ เพดานสะอาดสะอาดนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่ครับปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูสักหน่อยนะครับ นี่ครับ กดทีเดียวติดเลยนะครับ นี่ครับระยะใช้งานมานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ แต่สภาพดูครับอุปกรณ์ภายในต่างๆคือยังสวยงามอยู่เลยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นสามก้านนะครับมี multifunction นะครับควบคุมเครื่องเล่นนะครับ อันนี้เครื่องเล่นของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเล่นแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ นี่ครับช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ จะอยู่ด้านนี้นะครับด้านซ้ายนะครับ ระบบแอร์ของเขาก็เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ ระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นอัตโนมัติอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ เกียร์กลางไม่มีนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าใช้ครับ ขับต่างจังหวัดก็ดี ในเมืองก็ดีนะครับ ประหยัดทั้งคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดทั้งคู่ คุ้มค่ากับเงินที่เราควักกระเป๋าเติมน้ำมันไปนะครับ ประหยัดสุดๆนะครับ ค่าบำรุงดูแลรักษาก็ไม่สูงนะครับ เหมาะมากนะครับกับวิถีชีวิตของเรานะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พวงมาลัยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ แต่จะยืดเข้ายืดออกไม่ได้นะครับ ปรับได้เพียงแค่สูงต่ำอย่างเดียวนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์กันสักนิดนึงนะครับสำหรับ Almera คันนี้นะครับ เครื่อง พันสองร้อย สามสูบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ เดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ จะหาว่า ไม่เดิมนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับ ไม่เคยเดินประแจนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ คันหน้าเดิมๆเลยนะครับ มีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับนี่ครับระบบ เอ บี เอส ที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นไงครับถูกใจไหมครับสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะครับ ถ้าอยากจะชมรถตัวจริงมาทดลองขับ หรือจะมาดูรถนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะครับ ติดต่อเข้ามาโทรสอบถามได้นะครับ ตลอดเวลานะครับ ดึกๆก็ รอเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยโทรบางทีดึกยังไม่รับนะฮะนอนพักผ่อน อ่าเดี๋ยวเขาคลิปต่อไปมีรถสวยๆรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันไงก็รอติดตามนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ